พระยาช้างเผือก กล่าวถึงทางเมืองสุโขทัย มีช้างเผือกตัวผู้ขาวบริสุทธิ์ดุจสำลี อายุได้6 ปี พระร่วงเจ้าให้เอามาบำรุงเลี้ยงไว้ ต่อมาช้างเผือกนั้นมิได้จับน้ำและหญ้าเป็นหลายวัน นายช้างนำความขึ้นกราบทูล พระร่วงเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตรทรงดำริว่า ช้างนี้มิได้ป่วยประการใด มาเป็นดังนี้อัศจรรย์นัก หรือเขาจะมิอยากอยู่กับเรากระมัง ทรงไม่สบายพระทัย เวลาค่ำเข้าที่บรรทม ทรงสุบินนิมิตว่า ถ้าช้างเผือกนี้อยู่ในสุโขทัยจะเกิดอุบาทใหญ่ ครั้นตื่นจากบรรทม เสด็จออกเล่าสุบินให้เสนาบดีทั้งปวงฟัง แล้วตรัสว่า ช้างเผือกเห็นจะมิพอใจอยู่ด้วยเราแล้ว ประเทศไหนเขาชอบใจจะไปอยู่ก็ตามใจเขาเถิด เสนาอำมาตย์ปรึกษากันกราบทูลว่า ช้างตัวนี้เป็นพระยาเสวตมงคลคชสารศรีเมืองตัวประเสริฐ ซึ่งจะปล่อยไปนั้นเสียดายนัก ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงจะขอเสี่ยงหญ้าให้พระยาช้างจับดูก่อน ถ้าจับหญ้าเมืองใดจึงจะส่งไปเมืองนั้น พระร่วงเจ้าเห็นชอบด้วย จึงให้เอาหญ้าคามากำเป็น3 กำ ตั้งเป็นเมืองสุโขทัยกำหนึ่ง เป็นเมืองเชียงใหม่กำหนึ่ง และเป็นเมืองมอตมะกำหนึ่ง อธิษฐานว่า ถ้าพระยาช้างใคร่อยู่เมืองใด ก็ให้จับหญ้าเมืองนั้นบริโภคเถิด พระยาช้างจับเอากำหญ้าเมืองมอตมะขึ้นเหนือกระพองศีรษะแล้วกิน เอางวงกวาดกำหญ้าอีกสองเมืองนั้นเสีย พระร่วงเจ้าตรัสว่าสำหรับบุญเขาแล้วเอาไปให้เขาเถิด จึงให้เกณฑ์ชาวบ้าน500 คน ให้อำมาตย์ผู้หนึ่งเป็นนายคุมพระยาช้างไปส่ง แต่แม่ช้างนั้นให้เอากลับคืนมา คนที่ไปส่งนั้นให้ถือพร้าถือขวานถือจอบสำหรับทำทางปราบหลักตอลุ่มดอน ให้ปลูกโรง ให้พราหมณ์4 คนสาธยายมนต์ทั้งสี่ทิศ ครั้นถึงท่าจะลงแพ พระยาช้างเผือกให้แม่ช้างลงแพก่อน ตัวพระยาช้างจะลงแพภายหลัง คน500ซึ่งไปส่งนั้นจึงว่า ท่านจะเอามารดาไปด้วยฉะนี้ ข้าพเจ้าทั้งปวงก็มิพ้นพระราชอาญาพระเจ้าอยู่หัว เมื่อพระยาช้างได้ฟังคำคนทั้งปวงว่าดังนั้น ก็เอางวงขึ้นพาดหลังนางพังผู้มารดา จักษุทั้งสองนองไปด้วยน้ำตา เอางวงพยุงส่งมารดาขึ้นจากแพ คนทั้งปวงเห็นแล้วก็บังเกิดสังเวชใจสิ้นด้วยกัน ครั้นไปถึงฝั่งเข้าแดนมอตมะ จึงเอาข่าวไปกราบทูลพระเจ้าฟ้ารั่ว พระเจ้าฟ้ารั่วทราบว่าพระร่วงเจ้าพระราชทาน พระยาเสวตมงคลคชสารศรีเมืองมาให้ ก็ดีพระทัยนัก เสด็จไปรับที่ตำบลเมืองแปร พระราชทานรางวัลแก่ชาวสุโขทัยที่มาส่งพระยาช้างเผือกเป็นอันมาก ครั้นได้ฤกษ์ก็ให้ประโคมฆ้องกลองแตรสัง รับพญาช้างเผือกลงไปยังมอตมะ ตกแต่งที่อยู่ให้ตามสมควร ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ รู้ว่าพระเจ้าฟ้ารั่วได้ช้างเผือกมาเป็นศรีพระนคร ก็ให้แต่งทัพ8 ทัพเป็นคน 80,000 ยกลงมาล้อมมอตมะไว้ พระเจ้าฟ้ารั่วปรึกษาบรรดาอำมาตย์ว่าทัพเชียงใหม่ยกมามากมายนัก จะคิดประการใด เหล่าอำมาตย์กราบทูลว่า กองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ยกมาครั้งนี้ ด้วยอยากได้พระยาช้างเผือกไปไว้เป็นศรีพระนครเชียงใหม่ ขอพระองค์จงทรงอธิษฐาน ขอสุบินนิมิตดูให้แจ้งเหตุประจักษ์ก่อน ถ้าพระยาช้างเผือกจะควรคู่เป็นราชพาหนะของพระองค์ ขอให้ทรงสุบินนิมิตเป็นชัยมงคล หากจะเสียบ้านเมืองและพระยาช้างเผือกแก่ข้าศึก ก็ให้ทรงสุบินนิมิตเป็นอัปมงคล แล้วค่อยคิดถ่ายเทต่อภายหลัง พระเจ้าฟ้ารั่วเห็นชอบด้วย ให้ปลูกศาลแต่งเครื่องพลีกรรมบวงสรวงเทพยดา ถึงเวลาค่ำก็ทรงอธิษฐานและเข้าที่บรรทม ล่วงเข้าปัจฉิมยาม เทพยดาที่สถิตอยู่ในเศวตฉัตรบันดาลให้พระเจ้าฟ้ารั่วนิมิตฝันว่า ซึ่งข้าศึกมาล้อมพระนครครั้งนี้ จะทรงวิตกไปใหญ่ พระยาช้างเผือกของพระองค์เป็นชัยมงคลอยู่แล้ว ให้เร่งแต่งที่บนยอดเขาใกล้เมืองมอตมะ ประดับราชวัตรฉัตรธง ให้เอาอ่างทองคำใส่น้ำตั้งพิธี ประดับพระยาช้างด้วยเครื่องคชาภรณ์อันงาม เชิญขึ้นไปณยอดเขาซึ่งตั้งพิธีนั้น พระยาช้างก็จะสูบเอาน้ำในอ่างทองคำพ่นออกไป ปัจจามิตรก็จะปราชัย พระเจ้าฟ้ารั่วตื่นจากที่บรรทมดำริว่า ชลอยเทพยดามาบอกเหตุแก่เราเป็นมั่นคง แล้วเสด็จออกไปสั่งให้ดำเนินการตามนิมิตฝันทุกประการ ฝ่ายพระยาช้างเผือก ก็สูบเอาน้ำในอ่างทองคำแล้วพ่นไปทางทิศที่กองทัพข้าศึกตั้งอยู่ บรรดาช้างในกองทัพเชียงใหม่ ได้ยินเสียงพระยาช้างเผือกพ่นน้ำก็ตกใจ พากันวิ่งเหยียบไพร่พล กองทัพเชียงใหม่ก็แตกกระจายไป ชาวมอตมะเปิดประตูเมืองออกไปเก็บได้เครื่องอาวุธช้างม้าและจับเฉลยได้เป็นอันมาก ตัดหวายอย่าไว้หนามหน่อ ครั้นอยู่นานมาชังคีกับชังแงซึ่งเป็นบุตรพระเจ้าตราพระยากับนางสินธยานั้น พระเจ้าฟ้ารั่วให้เชิญพานพระศรีองค์หนึ่ง เชิญพระเต้าน้ำองค์หนึ่ง ด้วยเห็นว่าเป็นราชนัดดา พระเจ้าฟ้ารั่วทรงรักใคร่ใช้สอยสนิทอยู่ วันหนึ่ง มีอำมาตย์บอกแก่ชังคีกับชังแงว่า พ่อทั้งสองนี้หาเป็นราชบุตรของพระเจ้าฟ้ารั่วไม่เป็นบุตรของพระเจ้าตราพระยาต่างหาก ชังคีกับชังแงสงสัยก็ไปถามพระมารดา นางสินธยาผู้เป็นพระมารดาก็บอกสมคำอำมาตย์ แล้วเล่าเรื่องแต่หลังให้ฟังทุกประการ ชังคีกับชังแงได้ฟังก็มีพระทัยเศร้าโศก สองพี่น้องปรึกษากันว่า แต่พระราชบิดาเราท่านยังประหารชีวิต ตัวเราทั้งสองนี้ ไหนท่านจะรักใคร่ สองพี่น้องจึงคิดจะสังหารพระเจ้าฟ้ารั่ว คอยดูท่วงทีจะทำการ ครั้นพระเจ้าฟ้ารั่วเข้าที่บรรทมหลับสนิท สองพี่น้องก็ลอบย่องเข้าไป แล้วชักมีดเหน็บออกแทง นางกำนันสนมเห็นเข้าก็ร้องขึ้นอื้ออึง พี่น้องทั้งสองเกิดกลัวก็แทงเบาไปหาเข้าไม่ พระเจ้าฟ้ารั่วตกพระทัยตื่นขึ้นเห็นชังคีกับชังแงวิ่งหนีออกไป จึงสั่งให้เสนาบดีตามจับ จับทั้งสองได้ก็เอามาถวาย พระเจ้าฟ้ารั่วสั่งให้เอาไปประหารชีวิตเสีย แล้วตรัสว่าต่อนนี้ไป ตัดหวายอย่าไว้หนามหน่อ ฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก จึงเป็นคำโบราณสืบมาถึงบัดนี้